บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะเปลี่ยน บางสิ่งก็คล้ายบท เรียน ที่ฉันไม่เคยผ่านมันได้เลย ซ้ำๆ แค่วันนี้ได้สบสายตา แค่พูดคุยกันไม่กี่คำ ต่อให้เฝ้าระวังยังไงก็พลั้งพลาดไปทุกที เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉันลืมเธอคนนี้ แต่แล้วอาการเดิมๆก็กลับมา และฉันเองก็พ่ายแพ้ แพ้ใจตัวเองที่ไม่เคยหยุดรักเธอ สุดท้ายฉันยังรอคอยเธอเสมอ แม้จะนานนานสักเพียงไหน เธอยังคงมีผลต่อหัวใจ ไม่หายรักเธอได้สัก ที
เฮ้ย เรื่องมันเกิดที่นี่สินะ แล้วเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันเป็นอะไรกันแน่นะ ยังชวนให้งงอีกเช่นเคยเลยแฮะยายนี่เนี่ย เฮ้ย แต่ก็ดูโมเอะดีนะ ดีไหมฟ้า แม่เอ้ย
ฮึบ นี่คือการต่อสู้ที่มีชีวิตของฉันเป็นเดิมพัน พวกแกยังจะยอมร่วมตายกับฉันด้วยเหรอ
ลูกพี่ทำไมลูกพี่พูดอะไรกันแบบนั้นกัน ลูกพี่เป็นคนที่พวกเราฝากชีวิตไว้มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
ทาเกะ ชินเด ขอบใจมากนะ
ลูกพี่
ดีใจจริงๆที่ได้พวกแกเป็นสหาย ถึงงั้น ไอ้บริษัทสไลดิ้งนี่มันก็ใหญ่ผิดคาดเหมือนกันแฮะ โดยเฉพาะไอ้รูปปั้นหน้าตึกเนี่ย
คงจะเป็นรูปปั้นของผู้ก่อตั้งบริษัทมั้งครับ หน้าตาน่าไปขายไก่มากกว่านะ
แต่ว่าเพื่อตัวของฉันแล้ว ต่อให้หญิงหรือชายมากวางทาง เราจะไม่ปราณี
Go go
โก้โก้
สปาร์ตา
มุ่งไปข้างหน้า พวกศัตรูกำลังหวั่นเกรงกองกำลังของพวกเรา
โอส เดี๋ยว โลเปี
ทาเกะ ชินเด
ย
ทำไม โกหกนะทาเกะ ชินเด ไม่จริง
นี่เป็นแค่ระบบรักษาความปลอดภัยขั้นต้นเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือคงไม่ต้องพูดถึง
เอ๊ะ นี่ นาย
คุณคือคารุกิโทราโอซังใช่ไหมครับ เรารอคุณมานานแล้ว
อะ นี่นายรู้ชื่อฉันได้ไง
คุณคิดว่าคนที่ติดต่อคุณมาตลอด รวมถึงส่งยาแปลงเป็นแมวมาให้คุณ จะเป็นใครล่ะ รวมถึงยาที่ทำให้คุณสลับเพศนั่นก็ด้วย
เอ๋ อะหน่อย นายนี่เองที่เป็นคนส่งไอ้น้ำผลไม้เจ้าปัญหานั่น มาปิดบัญชีนี้กัน
ไม่ครับ ผมต้องไปทำหน้าที่อย่างอื่นต่อ ขอเชิญทางนี้ครับ เขากำลังรออยู่ ได้พบกันสักทีนะ โทราโอคุง เอ๊ะ นี่น่ะเหรอ นี่น่ะเหรอ
เฮ้ย
ไหนไหน ยิ้มหน่อยสิ ตัวจริงเสียงจริงซะด้วย คู่คิดจังเลย พ่อหนุ่มแก้มยุ้ยในร่างผู้หญิงเหมือนกับในรูปถ่ายเดะเลย อุ๊ย
หา อะไรฟะ
ผมเนี่ย ถ้ากลายเป็นร่างเป็นผู้หญิงมันจะน่ารักน่าหยิกแบบไม่น่าเชื่อแบบนี้ได้ไหมนะ เอาล่ะ ทีนี้ลองบอกความรู้สึกให้ฟังหน่อยสิ หลังที่ได้ร่างใหม่มานะ
ฮะ เหตุผลเชื่ออะไรคะ แล้วไอ้ยาที่ทำให้เป็นแมวนี่เองเอามาให้ตูทำไมฟ้า
เอาน่า แค่เบาๆนะตัวเธอ
บอกท่อง
คุณนาโอมิชิ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า sorry sorry โทษทีนะ ผมน่ะเป็นผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มของสไลดิ้งที่เป็นบริษัทลูกเท่านั้นนะ สไลดิ้งน่ะเป็นแค่ฉากหน้าเพื่อทดลองสินค้าบางอย่างของเราเท่านั้น ส่วนนี่คือเลขาของผมชื่อคิคุตะคุงนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
อ๋อ ไอ้พวกนี้เองสินะ อะไรฟะหมอนี่เนี่ยนะประธานบริษัทสไลดิ้ง
ยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อย ไม่งั้นน่าเหี่ยวนะ
ที่ทำให้เรากลายเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย
เอ๊ะ ทำไมเหรอ หรือว่าอยากจะถามว่าผมผลิตยาที่ทำให้กลายเป็นผู้หญิงไปทำไมน่ะเหรอ ที่มานี่ก็เพราะเรื่องนี้สินะ
ไอ้หมอนี่
อยากรู้เปล่า
ก็เออสิวะคะไม่งั้นตูจะสแลนมาที่นี่หาตะบักตะบวยอะไร ยังมีหน้ามายิ้มนะเอ็ง
เฮ้เฮ้ ต้องเท้าความถึงเรื่องราวจากนี้ อยากจะให้ดูกราฟนี้นิดหนึ่งนะ
นี่มัน กราฟอะไรวะ กราฟหญิงชายแล้ว ระดับดัชนีต่างกันซะด้วย
และนี่คือกราฟที่แสดงค่าความสุขระหว่างเพศชายและเพศหญิงไงล่ะ ไปซื้อข้อมูลมาจากโพลของสวนสัตว์ดุสิตมาเลยนะ
หา
นั่นล่ะ ใครจะคิดว่าจะเป็นไปได้อะนะ ถ้าว่าตามทฤษฎีของผมแล้ว ผมน่ะเกิดมาก็มีคนทำอะไรให้มาตลอด น่ารักค่ะคุณหนู อีนโอนาโอ แถมรูปร่างก็ดีผู้หญิงก็ติดตึมแถมยังฉลาดหลักแหลมแบบเนี้ย พอเรียนมหาลัยปุ๊บก็มีสาวๆมาล้อมหน้าแล้วก็ล้อมหลังยังกับเป็นราชาฮาเลมยังไงไม่อย่างนั้นเลยล่ะ ในที่สุดผมก็เสียความบริสุทธิ์หลังจากนั้น จนตอนนี้ ก็อายุ 27 ได้แล้ว ผม ได้ผ่านสาวๆมาไม่ต่ำกว่า 5,000 คน ทั้ง 3P ทั้ง 4P หรือฮาเลมและโดนผู้ชายด้วยกันเล่นด้วยเล่นซะเสียวเลยที่ผ่านมาหมดนะ ถึงจะผ่านความทุกข์ความเสียมาแล้วแต่มันก็รู้สึกได้ว่าขาดอะไรไปนะ มันทำให้ผมคิดมาจนกระทั่งค้นพบอะไรบางอย่างแล้วผมก็ได้รู้ว่าความสุขจากความเสียวที่ผ่านมามันเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับความสุขของผู้หญิงแล้ว แล้วจู่ๆผมก็คิดได้ที่ผ่านมาผมมันก็แค่ตัวตลกตัวหนึ่งเท่านั้น ทำให้รู้สึกว่าตัวผมเองมันโง่เหลือเกินนะ พวกผู้หญิงต่างหากล่ะ พวกผู้หญิงนั่นแหละที่ปล้นเอาความเสียวไปจากพวกเราเพราะผู้หญิงเอาเปรียบผู้ชายพายเรืออย่างเรามาตลอดผมรู้สึกลุกขึ้นสู้เพื่อจะการละอันใหญ่นี่แหละ
เหตุผลอะไรของมึงกันวะคะ
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์นะเจ๊งานเข้าแล้ว
ถึงกับใบรับประทานค่ะ นี่ เพราะไอเหตุผลส่วนๆเนี่ยนะฉันเลยต้อง โดนกลายเป็นตัวทดลองโดนทำอะไรต่อมีอะไรจากไอ้หมอนั่นจนไม่เป็นตัวของตัวเองอีกแล้ว
โอ้ย แล้วไอเนี่ยโดนนี่โดนอะไรเข้าไปอะเหรอครับ
ก็ จะทุบพวกนายให้ตายไปทั้งบริษัทเลย
โอ้ย <laughs> เรื่องนั้นเหรอไอ้น้ำเปลี่ยนจากหญิงเป็นชายเนี่ยทางเรายังหาวิธีผลิตออกมาไม่ได้อะนะครับ
เอ๊ะ
ที่จริงก็เกรงใจว่าจะกลับร่างคืนเหมือนเดิมไม่ได้ด้วยซ้ำละจ้า ถ้าจะให้พูดก็คือกว่าจะหาวิธีคิดค้นยาคืนสภาพคงใช้เวลาอีกนานจนเธอต้องนอนเตียงแน่ๆนะ แถมบริษัทนี้ก็ใกล้จะปิดตัวลงแล้วซะด้วยล่ะนะ
งั้นก็
ถูกแล้วจ้าหนุ่มน้อยหน้าสวยเธอนี่โชคดีไม่ต้องเสียเวลาค่าผ่าเลยนะ
ไรฟะจะสลับเพศก็ไม่ถามตูสักคำ
มีอะไรเหรอ
แล้วเราก็กลับเป็นผู้ชายไม่ได้งั้นละ แบบนี้ เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกละ
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะแบบนี้ล่ะดีแล้วขี้ขู่จังไปเอาชาเขียวมาให้โทระอกคุงหน่อยสิ ตอนนี้ทำตัวตามสบายดีกว่านะนี้และวันต่อไปจะได้มีแรงไว้แก้ไขปัญหาและความผิดพลาดนี่ไง
เอ๊ะ จะ จริงๆนะ
แน่นอน ค่อยๆดื่มก็ได้ เดี๋ยวมันจะสำลักชาเขียวตายก่อนจะคืนร่างอะนะ
ฟู แล้วเร็วๆนี้พอจะเสร็จได้ไหมอะ
ฮ่าฮ่า ไว้ค่อยผ่านวันนี้ไปก่อนเถอะนะเพราะผมยังต้องใช้ร่างโทราโอคุงเป็นตัวช่วยในงานอีกเยอะเลยนะ
เอ๋
ร่างกายของเธอก็เช่นกัน
อะไรเนี่ย
ที่นี่ก็ไม่อยู่ เย็นนั่นหายไปไหนของเขากันนะ หรือว่าจะโดนลักพาตัวไปอีกรอบหนึ่งงั้นเหรอ จะไปถามเจ้ากวนสองเหยพวกนั้นก็ไม่อยู่ด้วย หรือว่าจะไปด้วยกันหรือเปล่าวะนะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกเงียบสงบจนผิดปกติไปนะ
ที่นี่มันที่ไหนนะ เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงนะ จำได้ว่าเรามากับเจ้าทาเกะกับชินเดนี่นะแต่เดี๋ยวเด้ ทำไมรู้สึกทำแม่งชอบกลเหมือนโดนล่ามมือไว้เลย หา
โอ้ หรือชอบแบบธรรมดามากกว่าสิ่นะ
นี มันอะไร เอ๊ะ มือของเรา
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วความโมเอะของเธอมันทำให้ฉันทนไม่ไหวจริงๆอะนะ คุณนาโอมิชิ ไว้ค่อยทดสอบกันหลังประชุมเสร็จก็ได้นี่ครับ เอาน่าเอาน่าแค่ประชุมเรื่องคู่ค้าเท่านั้นคิคุจังก็ไปเซ็นเองก็ได้นี่นาเนาะ <laughs> เอาล่ะทางสะดวกแล้วมาเริ่มกันต่อเลยเนาะ
เริ่มพ่องสิจะทำอะไรของนายฟะ โดนทุกตอนเลยตู
ทำอะไรงั้นเหรอ ก็เริ่มทดสอบสมรรถภาพร่างกายอย่างไงล่ะ
หา
ฮู้ฮู้ฮู้เพราะงั้นอย่าเพิ่งอาละวาดเลยนะ ร่างกายของเธอน่าจะไวต่อความรู้สึกไหมนะ ผมอะนะ เชี่ยวชาญการกระตุ้นอารมณ์ของผู้หญิงเชียวนะ ยิ่งร่างกายของผู้หญิงที่น่าหยิกด้วยแล้ว ผมเลยรอที่จะหาผู้หญิงที่มีร่างกายที่สามารถดึงดูดผู้ชายได้ จึงได้สร้างน้ำยาแปลงเพศมาอย่างไงล่ะ ดูท่าจะโอเคแล้วสิเนาะ
ไม่เห็นจะรู้สึกดีเลย เอ๊ะ อะไรของนายเนี่ย
<laughs> เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ที่โดนผู้หญิงหักหน้าแบบเนี้ย ทีแรกเขากะว่าจะแค่สำรวจร่างกายเล็กๆน้อยๆนะ แต่ตอนนี้ชักจะอยากสำรวจไปถึงไส้ติ่งซะแล้วสิ
ฮะ
แค่นิ้วช่วยคงไม่พอสินะ มันต้องมากกว่านี้ มันถึงจะได้รสชาติและความรู้สึกสินะ
ชิบ หอยเฮ้ยอย่านะเว้ย
เอาล่ะ
เรานี่มันโง่จริงๆยะ อยู่ดีไม่ว่าดีเดินมาหาเรื่องถึงที่
น่ายอมซะเถอะน่าขัดขืนไปก็ไร้ประโยชน์นะ
อย่านะ
ยอมซะดีๆ อย่าให้ผมต้องข่มขืนนะ
พ่อง ใครก็ได้
บ้าชะมัด ชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยนะเธอเนี่ย
ช่วยฉันด้วยอินุสกะ
เอ๊ะ เสียงมือถือของเธอหรือนี่โทราโอะคุง งั้นขอเวลาแป๊บนะ
หา มาเปิดดูของคนอื่นโดยพละการได้ไงฟะ ว่าแต่ใครโทรมา มันจ้องหน้าจอมือถือไม่กระพริบเลยเฮ้ย ที่บ้านไม่ได้สอนมารยาทเหรอ ถ้าเกิดคนโทรมามีธุระสำคัญ
ก็แค่ ทำเกินไปแล้วนะครับ ตามที่ตกลงกันไว้แล้วนะขู่จัง ไงถึงได้ ท่านประธานนาโอมิชิจะขาดประชุมไม่ได้นะครับ ไม่เอาอ่ะ ไม่เข้าไปไม่ได้ล่ะ ประชุมก็มีแต่พวกตาแก่เหนียงยาน หาความสดชื่นไม่ได้เลยอ่ะ เป็นถึงประธานบริษัท แต่โดดงานต่อหน้าลูกน้องแบบเนี้ย มันจะดูไม่งามนะครับ โอ้ยรู้แล้วน่า โดเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ขอประทานโทษด้วยนะครับ คุณโทราโอ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะ วันนี้ช่วยกลับไปก่อนจะดีกว่านะครับ ผมจะเตรียมรถสำหรับส่งคุณไว้ให้นะครับ วันนี้เลิกจะไม่ดีต้องขอโทษด้วยนะครับ อีกเรื่องเพื่อนของคุณน่ะที่มาด้วยพวกเราอ่ะ ได้รับรองพวกเขาเป็นอย่างดีเลยล่ะ
เอ๊ะ
ไว้เจอกันใหม่นะ โทราโอคุง ใครเขาจะมาเจออีกล่ะครับ
ปลอดภัยแล้วนะ แล้วจบเรื่องไงยัง บึดจำบึดบึดจำบึด
คีคูจัง เริ่มดำเนินแผนการด่วนขั้นต่อไปได้แล้วนะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ เธอไม่เห็นร่างกายของเด็กคนนั้นนะหรือ มีร่องรอยจูบเต็มไปหมดเลย ชักจะเริ่มน่าค้นหาซะแล้วสิ NTI แย่พังแน่เลยท่านผู้ชม
เพราะงั้น
นายเอกของเราจึงรอดพ้นแผนการอันชั่วร้ายขององค์กรซันไลท์ดิง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยหา
หายไปไหนมาน่ะ มัวแต่ทะเลถลายไปไหน เดี๋ยวก็โดนจับตัวไปกินตับหรอกนะ เคยโดนมาแล้วเมื่อครั้งก่อนยังไม่รู้สึกอีกเหรอ แต่ว่า ลูกปี แก๊งดูโอตัวฮา มาแล้วค่ะของที่สั่ง หลังจากตัวต้นเหตุได้ปรากฏตัวออกมาแบบนี้ แล้วโทราโกะของเราจะเอาตัวรอดได้ไหมนะ ติดตามได้ตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณสำหรับเครดิตโดยเพจจาก CFC นะครับผม
Oh baby, I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอ